สวัสดีจ้าพี่น้อง กินไอ้ซั่วขนมจีน ยำขนมจีนนั่นแหละ กินอาหารเบาๆ รองท้อง ก็ตำพริกสด ตำไอ้หัวหอมใส่ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าไม่ต้องใส่ชูรส เพราะว่าก็ใส่ชูรสมาแล้วเนาะ เครื่องตา ต้องนั่งกินเขียงนี่เด้ ผักก็มีใบแมงลัก กระเฉด มะระ ผักอะไรเนาะ ผักนอกน่ะ ใบบัวบกน่ะพี่น้อง แล้วก็มะเขือพวง ถั่วพู เรียกผิดเรียกถูก เพื่อนโทรมาเมื่อกี้ คลิปไปแล้ว คลิปเสียหมด โอ้ย ตาย อัดค้างเลย ก่อกลับคืนไม่ได้ ก่อไม่เป็น <laughs> มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินไอ้ขนมจีนคลุกน้ำปลาร้าใส่พริก ชาวบ้านเขาก็เรียกซั่วขนมจีนนั่นแหละเนาะ นั่งไอ้บังไฟ ไฟแยงตาพี่น้อง ไฟมันแยงตา นั่งมุมโต๊ะ แล้วบังหลอดไฟดา ต้องหามุม ขยับหามุม กล้องเลื่อนไปเลื่อนมาก็เวียนหัว ผักนอก มะระขี้นก กินเสร็จก็จะไปอาบน้ำอาบท่า เพื่อนโทรมาบอกเอาแต่ขนมจีนไปด่าวะล่ะ ทำยำยาขนมจีนวันเกิดผัวแก ที่ว่ากินเร็วไม่ได้เพราะอะไร เสียมันเคยกระเด็นเข้าตา แสบมาก แมงลักเหลือแกงไอ้ฟักทอง ลมแรงแรงฝนก็ตกอีกโอ้ตาย สลัดคือเด็กหน่อย สลัดเม็ดพริก ไฟแยงตา ไฟกว้างแสบ ลมแรงมาก ยิ่งตัดแต่จอยนี่เดินไปคือจิปิ๋วเนาะพี่น้องเดี๋ยวต้องไปหาเอตังหูใหญ่ๆมาใส่ถ่วงไว้ เดี๋ยวปิ๋ว <laughs> อ๋อ จุกโลกสักลัก ตกซ้ายตกขวา ชวนชายกลางออกกล้องชวนชายกลางมากินข้าว บอก กินหมอกินไอ้ขนมปังเดียว เม็ดพริกอลังการ อยู่อยากทำเด้อพี่น้องไม่ยากดอก กินกับผักหลายๆ ถ้ามีปลาทูก็แกะเนื้อปลาทูใส่ก็ได้ เหมือนทำยำขนมจีนบ้านเองนั่นแหละ แต่ว่านี่หนูทำแบบอีสานก็ทำกัน เห็นผักกันอยู่ละ ผักมันอยู่สำนี่แหละ เมื่อกี้จานยังใหญ่ กินไปครึ่งนึงละ เราจะไปปรึกษาหารือกับชายกลาง จะเอาของขวัญอะไรไปให้เพื่อน คนเฒ่าอายุ 50 กว่าแล้ววะ 58 59 หมดแล้ว เหลือแค่นี้ เอามาเต็มพูนชาม กินไปครึ่งนึงแหละ เพื่อนโทรมา คลิปลบหมด โอ้ ตาย ไปละจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้าทุกๆ คน